คนที่มีปัญญาเนี่ยจะฉลาดทำฉลาดคิด ฉลาดตัวนี้แปลว่าปัญญา เราเจริญกรรมฐานได้ปัญญาไหม ปัญญาแปลว่ารอบรู้ในกองการสังขาร รู้เท่าตามเหตุการณ์ของกิเลสนานาประการที่มันจะเกิดขึ้นกับจิตใจเรา กิเลสไม่ใช่ต้องไปแปลว่าโลภโกรธหลง อย่าไปแปล ขนาดนั้น ต้องแปลว่ากิเลสคือความเศร้าใจและหมองใจ ความทุกข์ใจ ความอ่อนละไมไม่มี เศร้าหมองมาจากอะไร จิตใจขุ่นมัวมาจากอะไร มันจะหาคำตอบออกมาได้ ขุ่นมัวมาจากที่ทะเลาะกัน ขุ่นมัวมาจากลูกมาเรียนหนังสือ มันก็ออกมาเป็นล็อกๆของมันเกิดโทสะ ก็เรียกว่ากิเลส แต่ที่จะตอบให้มันถูกจริงๆแล้วก็เรียกว่าใจเศร้าหมอง